สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ารายการนะคะ ไลฟ์สดกับ KruJeab ใช่ไหม แต่ก่อนที่จะเข้าเนี่ย เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษกับ FBS มาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสมัคร FBS นะคะ ภายใต้ลิงก์ของเรานะ เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาให้เพื่อนๆ ลองฟังดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเริ่มฝากที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพื่อนๆจะได้เสื้อยืด FBS นะคะ เนื้อผ้าดีๆสุดเท่ไปใช้เลยนะคะ ฝาก สามร้อย เหรียญได้ power bank นะคะ คุณภาพเยี่ยมมากจาก Xiaomi นั่นเอง และถ้าฝาก หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ ได้ครบหมดเลยเสื้อหมวกร่มพรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการรัน อี เอ ฟรีนะคะ กับเรานะคะ โดยไม่ต้องเสียค่า วี พี เอส เพราะเราจะเป็นคนรันให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะ ได้ของแถมจากการฝากเงิน ซึ่งปกติเพื่อนๆก็ฝากเทรดกันอยู่แล้วถูกไหมคะ นอกจากนี้เรายังมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกก็คือเพื่อนๆนะคะ หลังจากฝากเงินเพื่อนๆได้เข้าห้อง Signal ของเรานะคะ ฟรี หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ ซึ่งห้อง Signal เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการวางแผนเทรดประจำวันให้กับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เป็นการเทรดทองนะคะ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามเราก็พอจะรู้ว่าแม่นยำประมาณไหนนะคะ คำว่า หนึ่ง เดือนคืออะไรนะคะ ถ้าพอร์ตยัง active อยู่เรื่อยๆ มีการเทรดนะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แค่นั้นเองเงื่อนไขง่ายมากนะคะ นอกจากนี้ทุกการเทรดมี rebate คืนนะคะ rebate เนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ spread นะคะ และรวมกันเข้าทุกวันจันทร์ตอนเช้านั่นเองนะคะ พอร์ต FBS มีดีตรงไหนนะคะ ต้องบอกว่า FBS เนี่ยเปิดมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีแล้ว และเขาไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการฝากถอนนะคะ นอกจากนี้เขามีบัญชีที่เป็น Swap ฟรี และมีบัญชีเซ็นนะคะ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ในการเทรด แล้วก็รัน อี เอ นั่นเองนะคะ ทำไมถึงเราเลือก FBS นะคะ อย่างแรกเลย FBS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่ทำตลาดในเมืองไทยมาเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วก็มี rebate คืนนะคะ แล้วก็มีของแถมจัดเต็มนั่นเอง ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีกับเราใช้ Partner Code นะคะ สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยเพื่อนๆ แอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอดนั่นเองนะคะ โอกาสพิเศษแบบนี้เรียกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ โดยการใช้พอร์ต FBS นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆจะต้องพิจารณาในการเทรดทุกครั้งอย่างรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะพาให้พวกเราเสียหายได้ และทุกครั้งที่ตัดสินใจเปิดพอร์ตต้องย้ำไว้เสมอเลยว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อเกิดการเทรดนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มวิเคราะห์กราฟกับคุณ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มา สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณคนึงนิดสวัสดีนะคะ ยังไงดีล่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าราคาทองเนี่ยมันกดตัวต่ำลงเยอะเลยนะนะคะ แล้วพวกเราจะวางแผนเทรดกันอย่างไร เออ นะคะ ไม่ใช่กดตัวลงต่ำ ราคาทำ new high นะคะทำ new all time high นะคะ ไปถึง สามพันเจ็ดร้อย แล้ว มีการย่อตัวลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม ตอนนี้สัญญาณเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะคะ เริ่มเกิด bearish divergence นะคะ แล้วก็อยู่ในโซนราคาที่เป็น เอ่อ มีนัยสำคัญนะคะ ก็คือราคา ราคาเนี่ยมันขึ้นถึง สามพันเจ็ดร้อย แล้วมันก็กลับตัวลงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่ง buy นะคะ ฝั่ง buy เนี่ยอาจจะต้อง อาจจะต้องยังไงดีนะคะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูตามโซนก่อนเนาะ แล้วก็มันก็มีหลายแนวทางนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่อาจจะทำให้ย่อลงได้ เออ นะคะ เอามา สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ สถานการณ์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปแนวทางการเทรด แล้วก็อาจจะจบไลฟ์นะคะ ทีนี้ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นนะคะ ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่น เรามาดูข่าวกันก่อนนะคะ เรามาดูข่าวเหตุการณ์นะคะ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ มันจะมี Retail Sale นะคะ กับ Core Retail Sale เนาะ ซึ่งตัวเลขออกมาเนี่ย เรียกว่าตัวเลขออกมาค่อนข้างจะกดทองแหละ เพราะว่ามันมากกว่า มันมีการแก้ตัวเลขนะคะเพื่อนๆ ไอตัว Core Retail Sale เนี่ยมีการแก้ตัวเลข แล้วก็ตอนแรกเป็น ศูนย์จุดเก้า นะ แล้วก็คาดการณ์เนี่ย ตอนแรกเป็น ศูนย์จุดสาม มีการแก้ตัวเลขการคาดการณ์เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ออกมาเนี่ยเป็น ศูนย์จุดเจ็ด กับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกว่า เรียกว่ามากกว่าที่คาดนะคะ มากกว่าที่คาดก็คือเป็นปัจจัยกดทองนะคะ ซึ่งปัจจัยกดทองหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามันกดลงมาได้นิดนึงนะคะ มันกดลงมาได้ในโซนนี้ประมาณ สามหกแปดหก เนาะ แล้วสุดท้ายราคาก็ดีดขึ้นไป ตอนนี้มีการย่อลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ฝั่งฝั่ง buy เนาะ เราต้องบอกนะว่าฝั่ง buy อย่าเพิ่งเข้านะคะ อย่าเพิ่งเข้า อาจจะมีโอกาสที่จะย่อนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงได้นะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะย่อลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์สิ่งที่พวกเราจะต้องจะต้องวางแผนหรือว่าต้องจับตานะคะ ก็อาจจะต้องรอให้ราคามันลงมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์เนาะนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าเราดู Elliott Wave แล้ว มันมันก้ำกึ่งนะเพื่อนๆ มันก้ำกึ่งเหมือนกันแหละว่าณปัจจุบันนี้มันใช่คลื่นที่ห้าไหมนะคะ คืออ่ะถ้าสมมุติว่าเราเรามองอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราดู time frame สี่ชั่วโมงก่อน อ่ะ มันอาจจะเป็นคลื่นที่สามก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นแค่คลื่นที่สาม คือคลื่นที่สามยังไม่จบอะไอ้ตรงเนี้ยนะคะ คลื่นหนึ่งใช่ไหม อาจจะเป็นคลื่นที่หนึ่ง สอง สาม สามเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะ แล้วก็อาจจะมีโอกาส ถ้าสมมุติว่ามันกลายเป็นคลื่นที่สี่นะ ถ้าสมมุติว่าณปัจจุบันเนี้ย สามพันเจ็ดร้อย เนี่ยเป็นคลื่นที่ คลื่นที่สามยัง แล้วก็จบคลื่นที่สามในการย่อลงมาเนี่ย ก็เต็มที่นะ ใน time frame สี่ชั่วโมงคือ สามหกสองหก เนาะนะคะ เดี๋ยวดู time frame day หน่อยนะคะ โอ้โห time frame day คือไกลมาก เออ ถ้ามันมีโอกาสย่อแรงไหมอะคำคำถามเนาะนะคะ เราดู time เราดูเนี้ย ก็มีนะเพื่อนๆเราเราตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าคลื่นที่มันขึ้นไปเนี่ย มันเป็นคลื่นที่เท่าไหร่ มันมีการมันจะย่อตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูตามหลักแล้วมีเค้าโครงเนี่ย มันอาจจะมีโอกาสย่อได้นะคะ แต่ว่านะคะสถานการณ์ต่างๆเนาะ รวมถึงปัจจัยต่างๆของราคาทองเนี่ย มันก็จะเรียกว่ายังไง มันก็เป็นปัจจัยหนุนนะนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตปิดออเดอร์ ใครถือ buy มาแล้วก็กำไรก็ยินดีด้วยนะ เพราะว่าในห้องเทรดเนี่ยก็คือพาเพื่อนๆไปกำไรเรียบร้อยแล้วแหละ ใช่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวขอปิดออเดอร์ที่มัน โอ้โห buy ที่ยอดดอยอันหนาวเหน็บนะคะก่อน ปิดไปก่อน เพราะว่าไม่อยากจะให้โดนลากมากนักอ่ะสักครู่นะ พวกพอร์ต copy trade อะไรเงี้ย อืม สักครู่สักครู่ อ่ะ มา อ่ะ เริ่มนะคะ ก็ตามที่บอกนะคะ ตามที่อธิบายให้เพื่อนๆฟังทุกอย่างแหละนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในบทความหรือว่าในเนื้อหาของคำว่า bearish divergence เนาะนะคะ วันนี้เราจะมาศึกษากันในส่วนของคำว่า bearish divergence เนาะนะคะ ลักษณะของ bearish divergence เนี่ย นี่ เราเห็นไหมพฤติกรรมของราคานะคะ คือ high เนี่ยมันมันสูงขึ้นนะ แต่ว่า indicator เนี่ยมันกลับกดตัวต่ำลงเนาะเพื่อนๆ อันนี้คือลักษณะของ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เสียงเหมือนแมวจะชักเออนะคะ ก็เลยต้องไปแอบดูแป๊บหนึ่งเอามาพูดต่อพูดต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดกันศึกษากันในส่วนของ bearish divergence นะคะ พอดีว่าแมวเรามีโรคประจำตัวเป็นเป็นลมชักเนาะ เสียงคล้ายๆลมชักเราจะกลัวแล้วอ่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรอ่ะเริ่มดูจากตรงนี้ก่อนนะคะ ก็ศึกษาพฤติกรรมนะคะของลักษณะของ pattern เนาะนะคะ คือ คือถ้าถามว่าถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่ง มันมีโอกาสไหมที่ราคาจะทำ bearish divergence คือการที่ราคาเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะ แต่ indicator เนี่ยกลับขัดแย้งกับราคา คือ indicator กลับกดตัวต่ำลงแบบนี้จะเรียกว่า bearish divergence นะคะ แสดงให้เห็นว่า หนึ่ง มันอาจจะมีโอกาสพักตัวได้อ่ามันอาจจะมีโอกาสพักตัวได้ เราดูตัวอย่างนะคะ เราดูตัวอย่างกันตรงนี้นิดนึงนะคะ เราจะเห็นโซนนี้เนาะ ราคาเนี่ยยกตัวสูงขึ้นนะนะคะ เห็นไหม แต่ว่านี่ปึ๊บปึ๊บ indicator นะคะ indicator โซนนี้เนาะนะคะ ลูกขึ้นตรงนี้กับลดตัวต่ำลงเพื่อนๆเห็นปะนะคะ ราคายกตัวสูงขึ้น indicator กดตัวต่ำลงนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าเมื่อไหร่ที่เป็นเทรนขาขึ้นนะคะ การเกิด bearish divergence เนี่ยอาจจะทำให้พวกเราเห็นได้เรื่อยๆ เข้าใจนะ bearish divergence อาจจะไม่ได้แม่นยำขนาดนั้น แต่แค่บอกว่า เฮ้ย มันเป็นสัญญาณนะของการขัดแย้งของราคานะ มันอาจจะมีโอกาสย่อลงได้นะคะ มันอาจจะมีโอกาสย่อเพื่อพักตัวแล้วขึ้นต่อ หรือย่อเพื่อพักฐานแรงๆลงมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไร อาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของการเทรดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะอ่ะ อันนี้ก็คือ ก็คือพยายามที่จะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในเชิง fundamental หรือว่าประเด็นที่พวกเราจะต้องจับตาเนาะนะคะเอ่อจะต้องบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาราคาทำ new all time high ใช่ไหม วันนี้ก็ทำ new all time high อีก แล้วก็ขึ้นไปที่ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จากเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตัวเลขจะออกมาเนี่ย ดีต่อ ยู เอส ดอลลาร์แต่กลายเป็นว่าตัวเลขการจ้างงานมันอ่อนค่ามากๆนะ ไอ้แสดงให้เห็นหรือว่าเป็นการย้ำว่า ภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนจับตามองนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้ คือวันพรุ่งนี้แหละนะคะ ตอนตีหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ตอนตีหนึ่ง อันนี้จะไม่ได้มีข่าวอะไรใช่ไหม แต่ว่าจะเป็นในช่วงของวันพรุ่งนี้ตอนตีหนึ่งก็คือข้ามไปวันพฤหัสนะคะ เขาคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันกันยาใช่ไหม ตุลาพฤศจิอาจจะมีการลดอีก จากที่เคยมองว่าเฟดจะลดแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง อาจจะเพิ่มไปลดถึง สาม ครั้งนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เฟดเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งที่ผ่านมาในเดือนกรกฎาคมจากการที่คณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยเสียงแตกในการลงมติให้คะแนนเสียงนะคะ เก้าต่อสอง ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในการตรึงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมดังกล่าวนะคะ โดยกรรมการ เก้า รายเนี่ยลงมติให้คงอัตราดอกเบี้ย ส่วนอีก สอง รายคือมิเชลโบแมนนะคะกับคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เนาะ ซึ่ง สอง คนนี้เป็นสมาชิกที่เป็นสายเหี่ยวมากๆ ไม่เคยออกมาพูดในเรื่องของการแนะนำให้ลดอัตราดอกเบี้ยเลย แต่กลายเป็นการสองคนนี้เสียงแตกแล้วก็ให้ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ทำให้มองว่านะคะเริ่มมีเสียงแตกและมีโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยได้ และนะคะตลาดแรงงานเนี่ยอ่อนแอมากๆนะคะ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก กันเลยทีเดียวที่ เอฟ โอ เอ็ม ซี คณะกรรมการเนี่ยเสียงแตกโดยมีสมาชิกมากกว่า หนึ่ง รายนะคะ สวนมติการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นั่นเอง อ่า อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราน่าคิด อ่า สิ่งที่เป็นพวกเราน่าคิดเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวทางหรือการวิเคราะห์เนาะนะคะ แนวทางหรือการวิเคราะห์ว่าถ้าสมมุติว่านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องพูดอีก แต่ว่าก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังแหละ เพราะว่าอีเวนต์ใหญ่มันคือเรื่องนี้นะคะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ถ้ามันมีข่าวอะไรมาอัปเดตก็จะพูดใหม่ อีเวนต์ใหญ่มันคือเรื่องนี้ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าประกาศออกมานะ อย่างแรกเลยนะ ถ้าประกาศออกมาว่า ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยลด อ่า ถ้าอัตราดอกเบี้ยลดไป ศูนย์จุดสองห้า ตามคาดการณ์ ทองอาจจะไม่ได้พุ่งขึ้น อ่า บอกไว้ก่อนนะ ที่คิดนะ ที่คิดนะ แต่ทองจะพุ่งขึ้นไปก่อน ช่วงนี้อาจจะพุ่งไปอีกนะคะ แล้วพอประกาศอัตราดอกเบี้ยจะกลายเป็นพอประกาศแล้วถ้าลดอัตราดอกเบี้ยตามที่คาดการณ์คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทองอาจจะไม่ได้พุ่งมากนักนะคะ อาจจะนิ่งๆนะคะ หรือสวิงขึ้นสวิงลงให้เราโดน เอส แอล นะคะ กรณีที่สองนะคะ ถ้าไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเลย จะ จะเกิดอะไรขึ้น อ่า นะคะ ก็มันก็มองขึ้นอยู่กับช่วงนั้นว่านักลงทุนมองอย่างไรนะ ถ้าสมมติไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเลยนะคะ หนึ่งแหละ มันจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งห่วงสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ก็อาจจะทำให้ทองขึ้นได้ แต่ ถ้ามันคงอัตราดอกเบี้ยไว้มันจะเป็นเรื่องแปลกมาก แต่ถ้าคงจริงๆก็อาจจะทำให้ทองลงมาก็ได้นะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าลดลงมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความเป็นไปได้แต่ไม่เยอะ ตรงนี้อาจจะทำให้ทองเนี่ยพุ่งขึ้นแรงๆเลยก็ได้นะคะ อ่า นักวิเคราะห์หลายๆคนนะคะ คาดการณ์ว่าสิ้นปีนี้เราอาจจะเห็นถึง สามพันแปดร้อย อ่า เราอาจจะเห็นทองคำเนี่ยถึง สามพันแปดร้อย ก็เป็นได้นะ อืม เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่า ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะนะคะ อ่ะ ตามนี้นะคะ ทีนี้สำหรับทองคำนะคะ ราคาบทเรียนมันเคยมีมาแล้วนะคะ เราต้องบอกนะว่า ว่าบทเรียนในการเทรดของพวกเราเนี่ยมันเคยมีมาเหมือนกันใช่ไหม ในช่วง สามพันห้าร้อย จำได้ไหม อ่า มีใครจำได้ไหมนะคะ ในช่วง สามพันห้าร้อย เนาะนะคะ นี้ สามพันห้าร้อย นะ พอ สามพันห้าร้อย ปุ๊บ ราคาลงเลยเหลือ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราคาลงมา สามหมื่นแปดพัน จุด น่ากลัวอยู่นะว่าไปนะ น่ากลัวอยู่นะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันลงแรง มันลงแรงเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความน่ากลัว คือถ้ามันเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญ เช่น สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย อาจจะมีโอกาสพักฐานได้ เราแค่พูดไว้เฉยๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ฟังไปฟังมาอธิบายเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ วันนี้คงจะไม่ได้เข้าออเดอร์นะ เพราะว่า เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าในห้องอ่ะกำไรมาแล้วนะคะ เก็บ ที พี กันไปแล้วก็จบแล้วไม่เข้าแล้วนะคะ แต่จะบอกแผนให้นะคะ จะบอกแผนในการเทรดให้ เราก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งหรืออะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ มันก็เป็นแค่การวิเคราะห์แหละนะคะ ทุกอย่างเนี่ย มันก็ มันก็ไม่ได้หมายความว่านะคะ สิ่งที่เราพูดมันจะถูกนะคะ มันอาจจะผิดก็ได้หรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ ณ ตอนนี้นะคะ ไปรอย่อน่าจะดีกว่านะคะ รอย่อน่าจะปลอดภัยกว่า เช่น เฮ้ย เราไปรอในโซนแบบ สามหกห้าหก อะไรอย่างงี้นะ สามหกห้าหก สามหกสองเจ็ด ประมาณนี้น่าจะเป็นโซนรอย่อที่ดีนะคะ ถ้าเข้าออเดอร์ตอนนี้มันก็ดูแบบบายที่ยอดดอยมากเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ารอย่อน่าจะปลอดภัยกว่านะ อ่ะ เริ่ม ถ้ารอย่อนะคะ รอย่อก็คงจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ย่อที่แนวรับแล้วกันเนาะนะคะ ย่อที่แนวรับ แล้วโซนแนวรับอยู่ตรงไหนบ้าง อ่า โซนแนวรับอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ก็โซนแนวรับ นี่นะคะ มันจะขึ้นไปไหม มันจะมีโอกาสขึ้นไปไหม เพื่อนๆว่าไงนะคะ นี่นะคะ โซนนี้ นี่ก็ประมาณนี้ละกัน แนวรับแรกนะคะ อยู่ที่ สามหกเจ็ดศูนย์ เนาะ แนวรับถัดไป สามหกห้าเจ็ด แนวรับถัดไป สามหกสี่ศูนย์ อ่า นะคะ ตามนี้นะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะ เต็มที่อาจจะไม่น่าจะหลุด สามหก สามพันหก เนาะ ก็คาดการไว้แบบเต็มที่เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดแรงแบบคราวที่แล้วที่หลุด สามหมื่น ก็ต้องยอมคัดไปก่อนอะ โอเคไหม ตามนี้นะคะ หนึ่งแหละ เดี๋ยวพูดใหม่ เคลียร์ เคลียร์นะคะ เดี๋ยวพูดใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เอ้า จะบอกว่านะคะ อุ้ยคุณออนนี่ ส่งไอติมซันเดย์มาให้ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ใน TikTok มี สามสิบหก ไม่ใช่ สิบห้า คนนะ ขอบคุณทุกคนไหมที่เข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็ใน Facebook กับใน YouTube อีกประมาณ สามสิบหก คนนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เอ้า เริ่ม เดี๋ยวจะพูดแล้วก็จะจบไลฟ์แล้วนะคะ เพราะว่าคิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไร เพราะว่าในห้องอ่ะเก็บกำไรมาแล้ว อ่า ในห้องอ่ะเก็บกำไรมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ อ้าว หนึ่ง ตอนนี้กลยุทธ์นะคะ ถ้าใครกำไรแล้วไม่ต้องเทรดเยอะ การเทรดเยอะไม่ได้หมายความว่า ไม่ได้ขยันเทรด ไม่ได้จะพาเราไปกำไรอ่ะ เข้าใจเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สถานการณ์นี้ณปัจจุบันนะ ย่อ เขาเรียกว่า buy on dip นะคะ ย่อรับนะคะ ย่อแล้วก็รับนะ จุดย่อรับนะคะ อยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ สามพันหกร้อยห้าสิบ สามพันหกร้อยสี่สิบ โอเคไหม ตามนี้เลยนะ อ่า เก็บกำไร สามพันเจ็ดร้อย นะคะ สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อยสิบ โอเค <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูในเรื่องของการกางฟิโบนิดนึงแล้วกันนะคะ อ่ะ เรามาดูเนาะในส่วนของการกางฟิโบเนาะ จุดรับแรกเนี่ยก็โซนใกล้ๆกันนะ โซนใกล้ๆกันนี่แหละนะคะ เออ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ โซนราคาประมาณนี้ละกัน ย่อรับ buy น่าจะดีกว่านะเพื่อนๆนะคะ ย่อรับ buy น่าจะดี โอ้โห พอกลางแบบนี้พอดีแนวรับพอดีเป๊ะเลยเนาะนะคะ เห็นไหมนะคะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ คิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นแผนตามนี้นะคะ น่าจะเป็นแผนตามนี้นะคะ โอเค เพื่อนๆใน TikTok นะคะ เพื่อนๆในบ้านแดงบ้านฟ้านะคะ คอมเมนต์ได้ เออ มาพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้อาจจะยัง อาจจะไม่ได้มีจุดเข้าแล้วแหละ เพราะมัน ที พี ไปแล้วนะคะ ก็ทำให้วันนี้อาจจะจบไลฟ์ไวนิดนึงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามเราได้ในทุกๆช่องทางนะ เออ ติดตามเราได้ในทุกๆช่องทางแบบ เฮ้ย อยากจะสนับสนุน KruJeab อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะ ยินดีพูดคุยกับเพื่อนๆทุกๆท่านแหละนะคะ แล้วก็ อ้อนะคะ เราจะมีคอร์สสัมมนาเนาะนะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงคอร์สนิดนึงเนาะนะคะว่าว่าในส่วนของการสัมมนา เดี๋ยวจะมีไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าจะมีสอน เอ่อ จะมีสอนอะสอนแบบ สดสดนะคะ เรียกว่า นี่ เดี๋ยวเปิด เป็นคอร์สนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจเนาะนะคะ แบบไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆเลยนะ ก็คือเรียนฟรีทุกอย่างนะคะ จะเป็นการเรียนฟรีเลยนะคะ แบบฟรีๆเลยอะนะคะ เพื่อเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ อันนี้อะเปิดนี้ให้ดูเนาะนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ได้มีเงื่อนไข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ จะมีสอนในเรื่องของการใช้ อาร์ เอส ไอ แบบที่เราใช้นะ ดู Overbought Oversold นะคะ ดู Divergence นะคะ แล้วก็ดูแนวทางการทำกำไรแบบ Reversal ทำ Trend Following นะคะ แล้วก็ Workshop การสร้างการวิเคราะห์กราฟทองคำด้วย อาร์ เอส ไอ เนาะนะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ สอง ชั่วโมง แล้วก็จะอัดวิดีโอเอาไว้ เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มที่โดนดึงเข้าไปเนี่ย ก็สามารถที่จะฟังย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็คิดว่ากลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่ง่ายๆ แล้วก็ทำกำไรได้จริงๆ ไม่ได้มีเงื่อนไขเลย แต่ว่าก็แค่เงื่อนไขเดียวนะคะ คือเพื่อนๆมากดติดตามเรานะคะ ขอแค่กดติดตามเพิ่มเติมเท่านั้นแหละนะคะ ไม่ได้มีเงื่อนไขไปมากกว่านี้นะคะอ่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะติดตามกันได้นะคะ แล้วก็แผนในการเทรดอธิบายไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็น่าจะจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันไม่น่าจะมีเนื้อหาอะไรละนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะคะ ไปแล้วนะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะโอเค